ซูโด รามิเรซ คอนเฟิร์มชนเดอะเม็กซิกันมอนสเตอร์ เบนาบิเดซ 2 พฤษภาคมนี้ ไม่สนเสียงแขวะจากโอเปเตยา โดยล่าสุดนั้นกิลแบร์โต ซูร์โด รามิเรซแชมป์โลกในรุ่นครูเซอร์เวทแบบรวมเข็มขัด ออกมายืนยันชัดเจนว่าเขาจะดวลเดือดกับทางเดวิด เบเนวิเดซในศึกใหญ่เม็กซิกันดาร์บี้ในวันที่ 2 พฤษภาคมที่ลาสเวกัส หลังก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าการเจรจายังไม่ลงตัว ก่อนถึงซูเปอร์ไฟท์รามิเรซเจ้าของสถิติการชกชนะ 48 ครั้งชนะน็อก 30 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้ง ต้องผ่านโรบิน เซอร์วานซาฟาจากประเทศสวีเดน ที่มีสถิติการชกชนะ 19 ครั้งชนะน็อก 13 ครั้ง เขายังไร้พ่ายในวันที่ 16 มกราคมที่แคลิฟอร์เนีย แต่ทางฝั่งทีมงานมั่นใจว่าซูโดไม่สะดุดศึกกับเบนาบิเดสจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดยไฟต์นี้ถือเป็นการขยับรุ่นขึ้นมาชิง 2 เข็มขัด 200 ปอนด์ของรามิเรซบนสังเวียน T-Mobile Arena ในช่วงสัปดาห์ Cinco de Mayo รามิเรซเผยว่าไฟต์นี้คือเป้าหมายที่รอคอยมานาน นี่คือศึกเม็กซิกันปะทะเม็กซิกันอเมริกันแบบคลาสสิก ผมรู้จักเดวิดและทีมของเขาดี เราเคยซ้อมด้วยกันมาหลายครั้ง พวกเขาเป็นคนดี แต่พอถึงวันชกธุรกิจก็คือธุรกิจ และผมจะเป็นฝ่ายชูมือ ด้านเดวิด เบเนบิเดสเจ้าของสถิติการชกชนะ 31 ครั้งชนะน็อก 25 ครั้ง เขายังไร้พ่ายฟอร์มกำลังร้อนแรง หลังเพิ่งป้องกันแชมป์โลกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทแบบเต็มด้วยการน็อกแอนโทนีหยาดในยกที่ 7 ที่ซาอุดิอาระเบีย เขาถือเป็นแชมป์2รุ่นที่ไต่ขึ้นมาอย่างมั่นคง ตั้งแต่คว้าแชมป์เฉพาะกาลจากโอเล็กซานเดอร์กอสติกเมื่อปี 2024 ก่อนจะถูกเลื่อนสถานะเป็นแชมป์โลกแบบเต็มตัวในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทางฝั่งรามิเรสนักชกในวัย 34 ปีก็เพิ่งกลับมาชนะคะแนนยูเนียล ดอติกอสในไฟต์ล่าสุด หลังเขาพักฟื้นจากการผ่าตัดไหล่ และกำลังพิจารณาศึกใหญ่เพื่อรวมเข็มขัดหนึ่งในนั้นก็คือใจโอเปเตยาแชมป์โลก IBF จากออสเตรเลีย ซึ่งก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นคู่ชกที่น่าสนใจที่สุด แต่หลังจากการประกาศไฟต์กับทางเดวิด เบเนบิเดส โอเปเตยาก็ได้ออกมาเหน็บรามิเรสว่าหนีเขาทำเอาซูโดรามิเรสออกมาตอบกลับแบบดุเดือด ผมอยากชกแต่ไฟต์ใหญ่และคนที่เก่งที่สุด พูดตรงๆ ผมแทบไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าโอเปเตยาเป็นใคร จนไม่นานมานี้เขาออกมาพูด เหมือนมีแต่หินอยู่ในหัว ชกมาก็เจอแต่คู่ต่อสู้เกรดล่าง แล้วก็ยังมาโกหกว่าติดต่อผม นี่มันเหมือนนิสัยแฟนเก่าๆของผมมากกว่า รามิเรสกล่าวสำหรับศึกระหว่าง Ramirez Benavidez ถือเป็นไฟท์ที่แฟนมวยยกให้เป็นหนึ่งในคู่มวยที่ต้องจับตาที่สุดของปี โดยเฉพาะเมื่อทั้งคู่มาจากสายบูและสไตล์กดดันเหมือนกัน คาดว่าลาสเวกัสจะลุกเป็นไฟในคืนซูเปอร์ไฟต์ Cinco de Mayo อย่างแน่นอนนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ